ลันลันนั่งเรียนอย่างเบื่อหน่าย ในขณะที่นักเรียนคนอื่นๆกำลังเรียนหนังสือ
วันนี้ฉันไม่อยากเรียนเลย ฉันอยากเล่นมากกว่า ดูสิ เพื่อนๆกำลังสนุกกัน
ลันลันเล่นวิดีโอเกมที่บ้าน โดยไม่สนใจหนังสือเรียนที่เปิดอยู่บนโต๊ะ
ทุกวันฉันเอาแต่เล่นไม่อ่านหนังสือเลย แม่บอกให้ตั้งใจ แต่ฉันไม่ฟังเลยจริงๆ
ลันลันดูทีวีที่บ้าน โดยมีหนังสือการบ้านวางกระจัดกระจายอยู่บนพื้น
คุณครูให้การบ้าน แต่ฉันลืมทำ เพราะฉันมัวแต่ดูการ์ตูน
ลันลันเล่นลูกบอลอยู่ข้างนอก ในขณะที่เพื่อนๆกำลังเรียนหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้
เพื่อนๆอ่านหนังสือกันหมด แต่ฉันยังอยากเล่นอยู่เลย
เมื่อถึงวันสอบ ลันลันนั่งที่โต๊ะด้วยความกังวล ถือดินสอด้วยความกังวล
ถึงวันสอบแล้ว แต่ฉันยังไม่เตรียมตัวเลย ฉันเริ่มกลัวแล้วสิ
ลันลันจ้องไปที่กระดาษข้อสอบที่มีคำตอบว่างเปล่า ดูเครียด
ข้อสอบยากมากเลย ฉันไม่รู้จะตอบอะไรเลยจริงๆ
ลันลันมองไปรอบๆ ในขณะที่เพื่อนๆ กำลังเขียนอย่างรวดเร็วระหว่างการสอบ
เพื่อนๆเขียนกันเร็วมากเลย แต่ฉันยังว่างเปล่าอยู่เลย
ลันลันเดาคำตอบแบบสุ่มบนกระดาษข้อสอบ ดูกังวล
ฉันพยายามเดาคำตอบ แต่เหมือนจะไม่ถูกเลย
พอหมดเวลาสอบ ลันลันส่งข้อสอบที่ยังทำไม่เสร็จให้ครูอย่างเศร้าใจ
หมดเวลาสอบแล้ว ฉันทำไม่ทันเลย ฉันรู้สึกแย่มากๆ
เมื่อผลสอบออกมา ลันลันดูตกใจกับผลสอบ โดยมีเครื่องหมายกากบาทสีแดงขนาดใหญ่ติดอยู่
ผลสอบออกแล้ว ฉันสอบไม่ผ่านเลย แย่ที่สุด
พอกลับมาถึงบ้าน ลันลันและแม่กำลังคุยกันอย่างจริงจังที่บ้าน
แม่เสียใจมาก แม่บอกว่าฉันต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด
แม่แสดงความกังวล ลันลันคิดถึงคำพูดแม่จึงดูมีความมุ่งมั่นในขณะที่คุยกับแม่
ฉันสัญญากับแม่ว่าจะตั้งใจเรียนมากขึ้น ฉันจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังอีก
ลันลันจึงเริ่มเก็บโต๊ะและจัดหนังสืออย่างเป็นระเบียบ
ฉันเริ่มจัดโต๊ะหนังสือใหม่ และเตรียมหนังสือให้พร้อม
ลันลันนั่งเรียนหนังสือที่โต๊ะอย่างจริงจัง เปิดหนังสือและเขียนหนังสืออย่างตั้งใจ
ฉันเริ่มอ่านหนังสือทุกวัน และตั้งใจทำการบ้าน
ลันลันถามคำถามครูในชั้นเรียน แสดงความอยากรู้อยากเห็น
ฉันถามครูเมื่อไม่เข้าใจ และไม่กลัวที่จะขอความช่วยเหลือ
ลันลันนั่งในชั้นเรียนโดยตั้งใจฟังครูอย่างเต็มที่
ฉันตั้งใจฟังในห้องเรียน และไม่วอกแวกอีกต่อไป
เมื่อถึงวันสอบรอบสอง ลันลันนั่งที่โต๊ะอย่างมั่นใจในวันสอบ โดยถือดินสอไว้แม่น
วันสอบมาถึงอีกครั้ง คราวนี้ฉันเตรียมตัวมาดีมาก
ลันลันทำข้อสอบเสร็จอย่างมั่นใจและยิ้มอย่างภาคภูมิใจ
ฉันทำข้อสอบได้เกือบหมดเลย ฉันภูมิใจที่พยายามเต็มที่
ลันลันมองผลสอบกับเครื่องหมายถูกขนาดใหญ่อย่างมีความสุข เพื่อนๆส่งเสียงเชียร์
ผลสอบออกแล้ว ฉันสอบผ่านแล้ว ดีใจที่สุดเลย
ลันลันและแม่ยิ้มและฉลองที่บ้าน แสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจ
ฉันเรียนรู้แล้วว่าถ้าตั้งใจทำอะไร เราจะสำเร็จแน่นอน ฉันจะตั้งใจเรียนตลอดไป